สวัสดีครับวันนี้เอามาพบกับ เต๋าออกแมนใน EP ที่2ครับว่าวันนี้มาดูนะครับว่าวันนี้หรือว่ามารีวิวนะครับเป็นร้านของ อาจารย์มิกนะครับเนี่ยนะครับร้านอาจารย์มิกนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมสั่งอะไรมากินนะวันนี้ ข้าวขาหมูจ่ามิกนะครับ ก็ กล่องเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับก็ราคา45 บาทนะครับถ้าเป็นธรรมดานะแต่ว่าถ้าพิเศษเนี่ยจะ50 บาทนะครับก็ตามราคาครับ เรามาดูกันว่าความอร่อยจะเป็นยังไงครับนี่ให้พริกมาด้วยนะครับมีพริกมีกระเทียม แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบทานเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดนะครับ แล้วแต่นะครับเพราะว่าร้านเขาก็มีบริการทุกอย่าง ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับข้าวขาหมูจ่ามิกนะครับ จะมีในกล่องข้าวนะครับก็จะมี ขาหมูนะครับแล้วก็น่าจะเนื้อตรง ส้นตีนหมู <laughs> หยาบคายนะครับตรงเนื้อตรง เท้าหมูนะครับก็เรียกข้าวขาหมูตรงขาหมูเนี่ยครับแล้วก็มี เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่เขามีน้ำราดมาให้ด้วยนะครับ ข้าวร้านข้าว ขาหมูของจามิก ก็ลองไปซื้อกันได้นะครับอยู่ข้างแฟลตนะครับในแฟลตในพื้นที่กองพลนะครับ ผมเทราดเลยแล้วกันนะผมไม่ต้องแบบเทแบ่งแยกอะไรเงี้ยนะก็ น่าจะ แล้ว ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวมาตอนเช้านะตั้งแต่เช้านะตอนนี้ว่าผมมาถ่ายตอนประมาณบ่าย 2ครับ ไปเอาข้าวมา ไปสั่งข้าวแกมา ตอน ประมาณ 9:30 10 โมงนะ10 โมงกว่าๆ10 โมงแล้วก็แต่ว่าจ่ายตังค์แกไปเมื่อคืนนะครับ50 บาท
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ก็มาลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
นี่คุยกับใครเนี่ย
มันคือน้ำจิ้มหรือเปล่าไม่รู้ ผมเทราดไปเลยแล้วกันนะรวมเลยว่าเดี๋ยวยังไงมันก็ไปรวมไปอยู่ในท้อง เทรวมกันจะอร่อยไม่อร่อย ไม่เกี่ยวหรอกครับว่ามันจะอร่อยไอ้นี่ครับแต่ว่า อยู่ที่ว่าข้าวเขาเนี่ยอร่อยหรือเปล่า โอ้โห น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชมลองดูนะครับว่า ผมจะกินหมดไหม นะว่า จะอร่อยจริงไหมอะไรไหมนะก็ฝาก ติดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ ก็พอกินได้ครับ ถามว่าอร่อยไหมก็ ถ้าคนหิวยังไงก็อร่อยนะอะไรอะไรก็อร่อยไปหมดนะถ้าคนหิว เนี่ยร้านของจ๋ามิกนะเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ น้ำ เขาเรียกผมไม่แน่ใจนะว่าน้ำอะไรเนี่ยน้ำต้มเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบ หวานจนเกินไปนะแล้วก็ มันแบบรสชาติ มันกำลังดีอ่ะ นะลองไปสั่งทานดูกันได้นะครับ เดี๋ยวมาลองหนังเท้าหนังเท้าก็ไม่ใช่ หนังตีน หนังหมูแล้วกัน มาประมาณแบบ คุณผู้ชมรู้จัก หนังยางไหมนั่นแหละมันเคี้ยวมันแบบ เหนียวเหนียวแบบนั้นเลยมันเหมือนหนังยางเลยบางทีก็กว่าจะกัดขาด
จะบ้าหรือไง
ก็แต่อร่อยนะแต่อร่อยร้านจ๋ามิกอร่อยจริง มาลองเนื้อหมูบ้างนะครับ นี่เนื้อหมูเนี่ย นี่แกให้มาเยอะอยู่นะ ผมรวบรวมไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดู ครับนี่เนื้อหมู นะครับ หมูเขานุ่มมากเลยคุณผู้ชม นั้นไม่แน่ใจว่าเขาหมักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่า แต่ว่านุ่ม นะร้านจ๋ามิกก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ ใครอยากทานหรือว่าอะไรในแฟลตนะครับ คือเอาตรงอ่ะ คือถามว่าเนี่ยเวลาหิวกินอะไรมันก็อร่อยไปหมดอ่ะ แต่นี่รีวิวจากเรื่องความจริงนะเอาจริงนะผมบอกเลยนะเดี๋ยว EP ต่อไปนะ เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ หมูปิ้ง จ่าบีนะหมูบีหมูปิ้งหมูบีนะใครทำธุรกิจอะไรหรือว่าอะไรก็
Wow.
สนับสนุนกันนะครับก็มาแบบมารีวิวให้ดูนะมารีวิวมาลองทานก่อนว่า รสชาติเป็นยังไง นะเผื่อทุกคนท่านผู้ชมไปซื้อกินแล้วเนี่ยอาจจะแบบมันแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยอยากให้ผมไปรีวิวร้านไหนในค่ายเนี่ยก็ ทักก็มาได้นะถ้าเกิดใครเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมอีกอย่างนึงนะครับร้านข้าวเนี่ยของจ๋ามิกนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่า คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะกินนะครับต้องซื้อตอนนั้นแล้วก็กินเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อย่าเหมือนผมนะซื้อไว้ตอน10 โมงเนี่ย แล้วมากินตอนบ่าย 2กว่าเนี่ยคือแบบมันรู้สึกแบบ มันเหนียวอะ แต่อร่อยนะไม่ได้แบบมารีวิวมาแกล้งมาอะไรเงี้ยนะแต่อร่อยจริงมาโปรโมทแนะนำและให้จ๋ามิกนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่านะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรสชาติหรือว่า อาหารของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในแฟลตนะครับที่เขาทำกันนะครับ ก็ตามราคานะครับ50 บาท45 บาทถ้าคิดว่ามันเปลืองตังค์หรือว่ามันแพงเกินไปหรือว่าคิดว่าซื้อข้าวขาหมูจ๋ามิกแล้วกูไม่คุ้มเนี่ยก็ ร้านพี่เสือนะครับซื้อมาม่าไปต้มกินนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าผมจะไปรีวิวอาหารที่ร้านไหนนะครับแต่ผมคิดว่าพี่บีเจอผมแน่โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย